สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1ธันวาคม 2564 โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือ 19 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับระยะทำนายสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาและก็ตัวเลขมงคลแต่เรื่องของการงานเนี่ยในคลิปนี้ผมจะไม่เน้นสักเท่าไหร่เพราะว่าจะไปเน้นในคลิปประจำปีนะครับซึ่งกำลังเริ่มทยอยทำออกไปเรื่อยๆช่วงนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าพอดีมีงานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ตอนนี้งานซาซาและเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญสุนทานนะครับผมไปทำบุญทอดกฐินบ้างไปทำบุญตรงโน้นตรงนี้บ้างมันก็เลยจะไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาทำแล้วนะครับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่2ประจำวันที่1ธันวาคม 2564 นี้ส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook จะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัว Exclusive เลยนะครับหรือจะเปิดพื้นดวงชะตาหรือจะดูเจาะจงแบบเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็สามารถทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับและราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ก็คือราศีพิจิกนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมในรอบเดือนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเป็นวันเกิดของคนราศีพิจิกเลยนะครับส่วนว่าจะมีโชคลาภมากน้อยแค่ไหนเนี่ยถ้าจัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่2ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับในคลิปนี้ผมทำนายดวงชะตาแบบรวมๆนะไม่ได้เจาะจงดวงของใครเพราะฉะนั้นเนี่ยจงใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะมันอาจจะตรงไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับบางทีมันก็ตรงบางทีมันก็ไม่ตรงเพราะเราทำนายดวงชะตาแบบรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครมันต้องมีเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นใช้เป็นแค่ไกด์ไลน์นำทางก็พอหรือเอาเป็นแค่แนวทางในการที่จะเสี่ยงโชคหรือว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกในรอบปักนี้เนี่ยเรื่องของการงานต้องเรียนว่าอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโดนเพ่งเล็งจากตีเตียนมาทำให้เกิดอาการน้อยใจเสียใจแถมยังมีโอกาสที่จะโดนเจ้านายเนี่ยเพ่งเล็งด้วยส่งผลให้เรื่องของการงานในช่วงนี้รู้สึกว่าจุกจิกจู้จี้น่าเบื่อน่ารำคาญยิ่งใครที่อยู่ในกลุ่มของงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือบัญชีหรือรายรับรายจ่ายในช่วงนี้ผมต้องบอกว่าต้องระมัดระวังและก็รอบคอบให้ดีแต่ให้ผลดีกับคนที่อยู่ในแวดวงของเครื่องประดับร้านทองร้านเพชรจิวเวลรี่ถือว่าไปได้สวยช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างคึกคักอาจจะเป็นเพราะว่าใกล้ปีใหม่ก็เลยส่งผลทำให้คนเราเนี่ยนะฮะเริ่มที่จะใช้จ่ายซื้อทองเป็นของขวัญให้กันและกันลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแต่ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับของพฤศจิกายนเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางที่ดีกำลังมีโอกาสดีๆในการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆแต่ควรจะรอให้สิ้นปีนี้ไปก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นจะดีที่สุดนะครับเพราะด้วยเหตุผลว่า1 เรากำลังเจอกับอุปสรรคปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับว่าทุกวันนี้เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นลองมองทิศทางลมให้ดีว่าควรจะลงทุนหรือไม่แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ส่วนท่านที่เปลี่ยนงานเนี่ยบอกเลยว่าในช่วงนี้หากแม้นเราไม่อยากได้โบนัสเปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าอยากได้โบนัสอย่าเปลี่ยนเพราะถ้าเปลี่ยนไปแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จดวงของคนราศีพิจิกการงานในรอบปักนี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยหรืออาจจะต้องรอบคอบรัดกุมพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วค่อยเริ่มต้นทำหรือ เริ่มต้นที่จะเดินหน้าต่อไปในการที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานส่วนคนที่กำลังอยากจะทำธุรกรรมทางเงินกู้เงินเกี่ยวกับเรื่องของแบงก์ธนาคารเพื่อมาทำธุรกิจหรือว่าเสริมสภาพคล่องคนราศีพิจิกมีโอกาสประสบความสำเร็จครับแล้วยิ่งส่งผลดีมากๆช่วงวันที่1ธันวาคมเพราะทั้งเงินที่ได้จากแบงก์เงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ต้องเรียนว่าคนราศีพิจิกดวงการเงินโดดเด่นครับแต่การงานอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่เรื่องของการงานออกมาในรูปแบบนี้เรื่องของการเงินก็คร่าวๆไปถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสประสบความสำเร็จใครที่กำลังอยากจะซื้อบ้านซื้อรถคนราศีพิจิกในรอบเดือนนี้เนี่ยสามารถซื้อได้และประสบความสำเร็จด้วยนะ ต้องบอกว่าก่อนปีใหม่เนี่ยคนราศีพิจิกหลายคนมีบ้านแล้วก็มีรถใหม่ด้วยถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยควรจะต้องวางแผนให้รอบคอบแล้วก็รัดกุมนิดนึงเพราะบางทีช่วงปีใหม่เราอาจจะต้องใช้เงินเยอะหรือว่าในช่วงปี 2565 อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องคิดแล้วก็กะเกณฑ์ให้ดีก่อนที่จะเริ่มต้นหรือทำอะไรต่อไปเป็นแบบนี้นะครับเรื่องราวของการงานและการเงินเอาพอสังเกตขนาดนี้นะครับเพราะเรามาเน้นในเรื่องของโชคลาภมากกว่าก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าการเงินคนราศีพิจิกเนี่ยดวงดีนะครับอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะคนที่เกิดราศีพิจิกหากแม้นใครก็ตามที่กำลังอยากจะขายที่ดินหรืออยากจะขายบ้านในรอบปักนี้เนี่ยมีแนวโน้มดีนะจะมีข่าวมาถึงจะมีข่าวดีมาหาคุณมีโอกาสที่จะขายบ้านได้แต่ก็ต้องเรียนว่าอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะยกเว้นแต่ว่าคุณจะวางตัวเลขกลมๆไว้แล้วก็ให้นายหน้าเขาจัดการหาลูกค้ามาให้เองแต่ว่ามีแนวโน้มดีในการที่จะขายได้สำเร็จเพราะฉะนั้น ถือว่าคนราศีพิจิกหลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองในรอบปักนี้ครับ คราวนี้หลังจากที่เรามาพูดกันเรื่องของการเงินเรื่องของการงานแบบนี้แล้วเนี่ยคราวนี้เรามาต่อกันว่า เรื่องของทิศนำโชคนะครับดาวคู่มิตรเลขนำโชควันที่เวลาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้โดดเด่นรุ่งเรืองยิ่งในช่วงวันที่1ธันวาคมเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรอย่างไงจะดีที่สุดนะฮะ คนราศีพิจิกในรอบปักนี้นะครับทิศนำโชคมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ทิศนะครับก็คือทิศตะวันตกและทิศใต้แน่นอนฮะถ้าบอกว่า2ทิศนี้เป็นทิศที่เป็นมงคลคนที่อยู่ทาง2ทิศนี้รับรองได้เลยว่าเตรียมตัวเตรียมใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างถ้าเป็นทางภาคใต้นี่แน่นอนฮะว่าเจดีย์ไข่นี่ต้องบอกว่าสมบูรณ์และก็บริบูรณ์มากๆนะครับทางทิศตะวันตกก็นครปฐมกาญจนบุรีประจวบเหล่านี้ที่ย้ายไปทางทิศตะวันตกก็ถือว่าโดดเด่นทั้งหมดนะครับ และสีที่เป็นสีมงคลสีนำโชคให้กับคนราศีพิจิกก็คือสีทองสีฟ้าสีขาว สีนี้จะเป็นสีมงคลสีนำโชคเวลาที่เราจะเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจะเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงิน หรือจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งให้ใส่สีนี้จะมีโอกาสดีๆประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแล้วจะเอ็นดูเมตตาพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเรา ลักษณะเป็นแบบนี้ครับส่วนดาวคู่มิตรเป็นผู้หญิงผิวเนื้อดำแดงนะครับผอมสูงอายุไม่เกิน50ปีคนลักษณะแบบนี้จะมีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศใต้หรือไม่ก็อยู่ทางทิศตะวันตก2ทิศนี้หากแม้นเราจะเจอคนลักษณะแบบนี้เข้าไปซื้อไปพูดไปคุยได้เลยหรือจะให้เขาหยิบจับให้ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วดูว่าเขาเอาเลขอะไรมาให้แล้วก็ลองเอาไปเสี่ยงไปแทงดูมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะสำหรับคนราศีพิจิกเพราะว่าดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภถือว่าโดดเด่นอยู่แล้วนะครับคุณมีโอกาสที่จะถูกหวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะมากจะน้อยทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของคนที่เกิดราศีพิจิกเท่านั้น เมื่อพูดมาถึงตรงนี้นะครับคราวนี้เราก็มาว่ากันเรื่องของบุญสุนทานนะครับใครที่มีโอกาสได้เข้าไปทำบุญทอดกฐินหรือมีโอกาสได้เข้าวัดฟังธรรมบวชเนคขมะที่ผ่านมาหรือมีโอกาสได้ไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นที่พระร่วงโรจนฤทธิ์วัดไร่ขิงวัดม่วงอ่างทองหรือจะเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลหรือว่าจะเป็นวัดพนัญเชิงรวมถึงวัดโสธรวรารามที่ผ่านมาหรือในช่วงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปกราบสักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภได้เลยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่คนราศีพิจิกเข้าไปกราบสักการะบูชาแล้วมักมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภแล้วถ้าถามผมว่าหากแม้เราไปทำบุญตรงนี้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เราเสี่ยงโชคตรงนี้ได้ไหมก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยควรจะต้องดูดาวคู่มิตรแล้วก็ทิศทางที่เป็นมงคลด้วยจึงจะดีที่สุดนะครับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นแบบนี้ก็คือหมายถึงว่าวัดวาอารามที่ผมแนะนำไปใครที่เกิดราศีพิจิกแล้วได้ไปทำมาหรือไปทำบุญทอดกฐินมาแล้วก็คือเข้าวัดฟังธรรมทานศีลภาวนาอยู่เป็นนิจศีลอยู่แล้วเป็นคนจิตใจดีโอบอ้อมอารีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พร้อมที่จะปกป้องคุ้มครองพร้อมที่จะอนุเคราะห์เกื้อหนุนให้ท่านได้รับในสิ่งที่ควรจะได้รับแต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าใจไม้ใส่ระกรรมเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนเป็นคนที่คดในข้องอในกระดูกแบบนี้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างที่จะยากโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภแต่เรื่องอื่นเนี่ยไม่แน่อาจจะไปได้สำเร็จแต่ถ้าในเรื่องของบุญกุศลหากเป็นลักษณะแบบนี้โอกาสที่จะมีโชคมีลาภถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรแต่ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่เป็นวิหารธรรมของความเป็นเครื่องอยู่รับรองได้เลยว่าเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาลักษณะเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้หลังจากที่เราไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะแล้วคราวนี้มาว่ากันถึงบุญเสริมดวงชะตาของคนราศีพิจิกนิดหนึ่งนะครับ บุญทำแล้วจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีพิจิกประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่รวมถึงเรื่องของการงานการเงินโดดเด่นในรอบปักนี้คือ การทำบุญเททองหล่อพระนะครับหรือร่วมบริจาคปัจจัยซื้อที่ดินให้กับวัดวาอารามหรือว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ต่างๆที่ท่านกำลังต้องการอยากจะขยับขยายเพื่อที่จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือเพื่อที่จะเป็นแหล่งสาธรรมะคนราศีพิจิกสามารถร่วมบุญตรงนั้นได้เลยนะครับจะโดดเด่นมากหรือเราจะทำสังฆทานถวายพวกอัฐบริขารแด่พระภิกษุสงฆ์ก็ได้เช่นเดียวกันโดดเด่นมากนะครับแต่ถ้ากรณีเราไม่สะดวกในการที่จะเดินทางไปสำนักสงฆ์โน่นนี่นั่นก็สามารถที่จะทำบุญแบบออนไลน์ได้เช่นโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าจะเป็นมูลนิธิศิริราชโรงพยาบาลโรคหัวใจหรือว่ามูลนิธิเด็กและก็สตรีเหล่านี้คนราศีพิจิกทำแล้วเนี่ยมักจะโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะเป็นบุญที่จะเกื้อหนุนให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยประสบความสำเร็จในช่วงวันที่1ธันวาคมนี้นะครับ หลังจากที่เราพูดกันถึงเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานเรื่องของบุญเสริมดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรกราบสักการะบูชาคราวนี้เราก็มาว่ากันว่าเลขนำโชควันที่ที่เป็นมงคลเวลาและก็สถานที่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเลขนำโชคงวดวันที่1ธันวาคม2564ของคนราศีพิจิกก็คือ714และก็0วันที่ที่เป็นมงคลก็คือเริ่มต้นซื้อได้ในช่วงวันที่20 21 24 27 29 30และก็วันที่1นะครับ เวลาถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยแนะนำให้ซื้อในช่วงเวลา 7:21 น.และเวลา 10:21 น.ถ้าเป็นช่วงบ่ายเริ่มต้นที่เวลา 13:29 น.นะครับและก็อีกเวลาหนึ่งก็คือ 15:17 น.แต่ถ้ากรณีเราจะซื้อออนไลน์นะครับซื้อผ่านทางออนไลน์เนี่ยก็ซื้อได้ในช่วงเวลา 21:10 น.สำหรับสถานที่เหมาะมากเป็นมงคลสำหรับคนราศีพิจิกนอกเหนือจากวัดวาอารามที่เราไปทำบุญมาแล้ว1ก็คือหน้าแบงค์หน้าธนาคาร2หน้าร้านทองแล้วก็3ก็คือหน้ากรมที่ดินหรือใครที่กำลังไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินไปโอนที่ดินอะไรต่างก็สามารถที่จะซื้อบริเวณนั้นได้เลยรวมถึงนำเลขโฉนดที่เรากำลังโอนทงโอนที่กันอยู่เนี่ยมาแทงเป็นหวยได้มันเป็นแหล่งที่มาของโชคลาภของคนราศีพิจิกได้เช่นเดียวกันนะครับสถานที่ซื้อนอกเหนือจาก2ที่นี้แล้วก็คือริมน้ำริมทะเลท่าเรือข้ามฟากอย่างสมมุติเราเดินทางไปโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าเดินทางไปโรงพยาบาลศิริราชก็สามารถที่จะซื้อได้เลยบริเวณท่าเรือศิริราชท่าเรือราชวงศ์หรืออะไรก็ได้ใกล้ๆตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นท่าน้ำนนท์เหล่านี้แต่ว่าต้องเน้นในส่วนของคนที่เป็นหนาวคู่มิตรก็คือผู้หญิงผอมบางผิวเนื้อดำแดงอายุไม่เกิน50ปีลองดูว่าเขาอยู่ทางทิศใต้หรือทิศตะวันตกหรือไม่อย่างไรเป็นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกในงวดวันที่1ธันวาคม2564นี้นะครับสรุปโดยรวมก็คือว่าดวงของคนราศีพิจิกเรื่องของการงานในรอบปักนี้มีเรื่องให้จุกจิกจู้จี้กวนใจไม่ควรจะเปลี่ยนงานโดยประการทั้งปวงใครที่กำลังจะกู้เงินมีโอกาสประสบความสำเร็จและวันที่1ธันวาคมเนี่ยนะครับราศีพิจิกมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่สมดังความที่ตั้งใจไว้ที่สำคัญที่สุดบุญกุศลที่ผมเอ่ยมาอย่าได้ขาดนะครับหาโอกาสเข้าวัดฟังธรรมอยู่เสมอหากแม้นมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นกับเราสิ่งเหล่านั้นก็จะอยู่กับเราไปนานๆจะไม่เกิดปุ๊บแล้วหายปั๊บไปเลยเหมือนสามล้อถูกหวยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปกราบสักการะบูชาขอพรก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อใหญ่วัดม่วงอ่างทองหรือจะเป็นแถวอยุธยาก็ได้นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลหรือว่าจะเป็นวัดพนัญเชิง หรือว่าจะเป็นวัดหลวงพ่อโสธรก็ได้คือรวมๆแล้วเนี่ยในอยุธยาเนี่ยคนราศีพิจิกหากแม้ใกล้ตรงไหนเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยเพื่อขอความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะครับจะส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภทางการเงินและการงานในงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะครับเอาละครับสำหรับราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่2กับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันใหม่กับราศีถัดไปส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ